สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ วันนี้พามาเที่ยวสวนกะหล่ำปีนะคะ ของน้อง พยอมนะคะ ที่อำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะบนดอยนะคะ กะหล่ำ อันนี้คือสวนกะหล่ำ บนดอยนี้เขาปลูกกะหล่ำนะคะ ปลูกเยอะมากเลยตามขั้นบันไดนะคะ เหมือนสมัยที่เราเคยเรียนหนังสือเลย ปลูกพืชบนแบบขั้นบันไดนะคะ นี่ชมบรรยากาศก่อน อยู่บนดอยนะคะ โน่นคนงานกำลังทำงาน โน่นทางที่เราขึ้นบนถนนที่จะกลับเชียงใหม่นะคะ อันนี้ก็คือ กะหล่ำปีนะคะตอนนี้กิโลแพงมากเลยอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าปลูกนิดหน่อยนะคะ อันนี้คือคำว่านิดหน่อยของ เจ้าของสวนนะคะ โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก นะคะ ปลูกเป็นขั้นๆ สวนกะหล่ำ ที่เขาบอกว่ากะหล่ำบนดอยนะคะ นี่บ้านบนดอยนะคะ สวยมากเลย อันนั้นคืออะไรอ่ะ
แมว
นี่คือแมวนี่ เหมือนแมวเลยอ่ะ
แมวบนดอย
แมวบนดอย เหมือนแมวเลย นี่เขากำลังเพาะ
อันนี้เขา ปลูกปีเนี่ย200,000 200,000อัง
200,000
200,000ตรง
อันนี้เขาเตรียมในการเพาะสตรอเบอรี่เนาะ เพาะสตรอเบอรี่
200,000 200,000นี่ยังน้อยนะ ยังมากมากอ่ะ4-5 แสนอ่ะ
รวยรวยรวย บรรยากาศบนดอย เดี๋ยวสักพักเราจะลงไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ เนี่ยพื้นที่ทุกพื้นที่ปลูกเป็นพืชปลูกผักสวนครัวด้วย มีต้นส้มด้วย มีส้ม
ยอดดอยที่เป็นอยู่นี่
อันนี้คือเรายืนอยู่บ
360 องศา
นยอดดอยนะคะ เป็นบ้านนะคะ บ้านที่เรามองเห็นบ้านสังสีส้มๆนะคะ นี่อันอยู่บนยอดดอยเลย บ้านอยู่บนดอยนะคะ โอกาสที่น้ำท่วมถ้าจะไม่ถึง ไม่เคยเจอน้ำท่วมนะคะ ไม่เคยสัมผัสกับชีวิตน้ำท่วมอยู่บนดอย นี่ อันนี้คือพื้นที่ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วในตรงนี้นะคะ จากหลังจากปลูกพืชอีกชนิดหนึ่งก็จะเตรียมปลูกพืชอีกชนิดหนึ่ง อันนี้ส้มนี่เขาคงปลูกแบบว่าปลูกเสริมใช่ไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้คือส้ม ส้มใช่ไหมเนี่ย ส้มยังไม่แก่เต็มที่แต่ว่าต้นลูกดกมากเลย
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวานนะคะเพื่อนๆเนี่ย ต้นเล็กๆแต่ว่าลูกเยอะมากเลยอะ่ะ มีลูกใหญ่ลูกนึงใหญ่กว่าเพื่อนเลยอะ่ะ ต้นส้มอยู่บนดอย บนดอยน้ำดี นั่นก็คงจะเป็นแต่บ้านแต่ละหลังก็คงจะเป็นของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเนาะโน่น ปลูกน่าจะปลูกคนละอย่างที่ไม่เหมือนกันเนาะ ด้านโน้นก็อาจจะมีแต่ว่าที่เหมือนกันก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะช่วงนี้เขาน่าจะปลูกสตรอเบอรี่ นะคะ ดีใจที่ได้มาเยือน ดีใจที่ได้มาเยือน สวนสตรอเบอรี่แล้วก็มาเก็บสตรอเบอรี่ซึ่งช่วงนี้มันยังไม่เยอะหรอกแต่ว่า น้องเขาจะเก็บให้ไปชิม นะคะ เพื่อนๆมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะถ้ามีโอกาสแวะมาทางอำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะ ก็มาแวะชมได้นะคะเป็นบรรยากาศบนดอยการทำ พืชผักสวนครัวแบบขั้นบันไดเนาะ ด้านล่างนู้นเนี่ยจะเป็น ด้านล่าง จะเป็นบรรยากาศ แอ่งน้ำนะคะการปลูกพืช แบบขั้นบันไดนะคะ เราเคยเห็นแต่เราเคยอ่านแต่ในหนังสือ พี่ฟ้าก็เคยสมัยเป็นเด็กก็เคยเรียนหนังสือว่าทางภาคเหนือเขาปลูกพืชแบบขั้นบันไดเนาะก็คงจะเป็นลักษณะนี้ นะ อันนี้คือด้านล่างลงไปนะคะ ก็เป็นแอ่งน้ำนะคะแอ่งน้ำลำธารแล้วก็เป็นถนนนะคะแล้วก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะคะที่จะเป็นปลูก ผักพืชผักสวนครัวแบบขั้นบันไดนะคะ อันนี้จะเป็นปลูกส้มเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะเก็บสตรอเบอรี่กันต่อ นะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะเจอกันหน้าคลิปหน้านะคะไปเก็บสตรอเบอรี่กันเลยจ้า